สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็จะมาอาขอความรู้นะคะ จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านอาจารย์วีรพันธ์นะคะ ที่ได้มารับปริญญาเลยเนาะ
ปริญญาโท เนาะเอิ้นหยัง
<laughs> อืม ก็คือหมายความว่าป้าเปียกจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์วีรพันธ์เดี๋ยวจะขอ สวัสดีค่ะอาจารย์วีรพันธ์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ให้ท่านอาจารย์ เอ่อเกริ่นแนะนำนิดหน่อยนะคะ แล้วดิฉันก็จะถามท่านสักสองสามข้อค่ะ
ครับยินดีครับ
เชิญอาจารย์แนะนำ
ครับ <coughs> ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับกับผมวีรพันธ์บุญผงนะครับตอนนี้ก็เป็น คุณครู ชำนาญการพิเศษนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนาจรวยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับ การเตรียมตัวที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะครับในทุกสาขา สำหรับผู้ที่มีความสนใจนะครับทุกๆท่านที่สนใจก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะพัฒนาในสายตรงที่ตัวเองเรียนจบมาในระดับปริญญาตรีหรือว่าสายที่แตกต่างออกไปก็ได้นะครับ
อาจารย์พูดดังขึ้นก็ได้นะ
ถือว่าเป็น
<laughs> กล้องอยู่ไกล
เป็นการ เพิ่มพูนประสบการณ์และก็ความรู้ให้กับพวกเรานะครับสำหรับ
เดี๋ยวป้าเปียก
ท่านที่มีความ ประสงค์ที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหลังจากที่เราจบจบระดับปริญญาตรีไปแล้วนะครับสำหรับผมเองก็ ต่อปริญญาโทนะครับในสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับหลังจากที่จบปริญญาตรีภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ที่มาเรียนปริญญาโทด้วยกันแต่ว่าไม่ได้จบภาษาอังกฤษมาโดยตรงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเหล่านั้นก็สามารถที่จะเรียนได้เช่นกันนะครับ สำหรับการเตรียมตัวนี้ก็คือ
อ่าขอโทษนะคะอาจารย์
ครับผมครับ
ต้องต้องต้องขอรบกวนเพราะว่าตอนนี้เราเรารออาหารเนาะ
ครับ
เรามาทานอาหารที่แพกันนะคะที่รออาหารอยากจะขอเรียนถามอาจารย์สักสามข้อนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับอ่า
ครับ
เด็กๆหรือพี่น้องผองเพื่อนในการที่อยากเข้ามาเรียนป.โทนะคะคำถามแรกค่ะอาจารย์อยากจะเรียนถามว่าการเตรียมตัวเรียนในระดับปริญญาโทเอกภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ
คือเตรียมยังไงมันมีความยากง่ายเพียงใดเหมือนที่อาจารย์พูดไปแล้วไหม
ครับ
หรือหรืออาจารย์อาจจะพูดอีก
กำลังตน
ครับ อาการการเตรียมตัวอันดับแรกหนึ่ง เราเราต้องมีใจใจชอบนะครับ ใจรักในสาขานี้นะครับ คือสาขาภาษาอังกฤษนะครับ
โทษทีค่ะอาจารย์โทษทีคำถามแรกจะถามว่ามันยากไหม
ครับ
จริงๆ เพราะว่าคำถามที่สองจึงจะถามว่ามันมีการเตรียมตัวอย่างไรอาจารย์
ก็ ครับสำหรับคำถามที่ว่ายากไหมอ่าคือมันเป็นการต่อยอดมาจากระดับปริญญาตรีมันก็มีความยากอ่าเป็นเป็นเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่าอ่าคนที่จะมาเรียนตรงนี้ก็คือต้องใจใจชอบด้านภาษาอังกฤษจริงๆนะครับอ่ามีเพื่อนๆหลายคนที่มาเรียนแล้วก็ต้องออกไปอ่ากลางคันก็มีนะครับ
อืม สำคัญมากเนาะอาจารย์ต้องชอบใช่ไหมต้องมีใจรัก
อ่าแต่ว่า ใช่ครับ คือคือ ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าท่านต้องจบปริญญาตรีภาษาอังกฤษก็ได้นะครับก็ก็สามารถมาเรียนต่อปริญญาโทในสาขาภาษาอังกฤษได้
อืม ขอเพียงมีใจรักมีใจชอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันดับแรกคือมีมีใจชอบครับมีใจชอบนะ
อืม ค่ะอาจารย์ แล้วคำถามที่สองที่ว่านี้ก็คือจะจะเตรียมตัวอย่างไรในเมื่อมันมันก็ยากอยู่เนาะ
ครับ
มันยากอยู่แล้วจะเตรียมตัวอย่างไรจะทำอย่างไรจึงจะสามารถจะจะมีแผนการเรียนในการเรียนอย่างไรจึงจะสามารถไปถึงอ่าจุดประสงค์คือเรียนสามารถเรียนจบได้ค่ะอาจารย์
ครับส่วนใหญ่คนที่มาเรียนต่อในระดับปริญญาโทนี้ก็คือ
อาจารย์อาจารย์
คือคนที่
อืม
มีมีงานทำเป็นเป็นเป็นงานประจำอยู่แล้วแต่แต่ก็ไม่ใช่ทุกทุกท่านนะครับที่มาเรียนด้วยกันนี้จะมีงานทำบางบางท่านก็จบป.ตรีแล้วก็กำลังรองานอยู่ก็มีหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้ก็มีนะครับบางท่านก็ทำธุรกิจส่งออกกับเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับก็มีก็มาเรียนด้วยกันนะครับ
อืม
มีทุกสาขาอาชีพนะครับเราก็ได้พบปะกับเพื่อนร่วมรุ่นที่มีหลากหลายอาชีพนะครับสำหรับการเตรียมตัวก็คือก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับแบ่งเวลาให้เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีมีงานประจำอยู่แล้วนะครับมีงานประจำอยู่แล้วก็ต้องต้องใช้ความขยันนิดนึงนะครับใช้ความขยันนิดนึงแบ่งเวลาให้ถูกก็ทำงานที่อาจารย์สั่งให้ทำส่งให้ครบพยายามให้ได้ครบทุกชิ้นนะครับหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะจะส่งเลทเลทหลังเพื่อนไปนิดนึงก็ได้นะครับอาจารย์ท่านก็
อืม อืม
มีความเมตตาตรงนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะ อย่างอย่างยายเนี่ย <laughs> เออคือวัยเกษียณแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเรียนได้ไหม
ได้ได้ครับตัวนี้คือการศึกษาเราไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศนะครับเพียงแต่ว่าเรามีความพร้อมเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับปัจจุบันนี้ก็มีช่องทางในการเรียนหลากหลายช่องทางมากนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
อ๋อดีจัง
บางบาง บางสถาบันก็เรียนอยู่ที่บ้านแล้วก็มา สอบที่มหาลัยแบบนี้ก็ได้นะครับโดยเฉพาะในช่วง ช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคือเราประสบปัญหาเรื่อง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
อืม
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของทางมหาลัยก็ มีการปรับไปตามสถานการณ์เช่นกันนะครับ
โอ้พอดีกำลังถ้าถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ก็จะเข้าสู่คำถามที่สามพอดีเลยเพราะว่า คือที่ฉันถามคำถามพิเศษก็คือรุ่นยายที่เกษียณแล้วเรียนได้ไหมเพราะว่าเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ใช่ไหมก็เลยจะถาม
ได้ครับ
อาจารย์ต่อเนื่องเลยขอคำถามที่สาม อีกสักคำถามค่ะอาจารย์เรียนจบแล้วเรานำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ
ครับยินดีครับ ครับ สำหรับ
อันนี้อาจารย์พูดยาวได้เลยนะคะ
สำหรับประโยชน์ประโยชน์ที่เราจะนำไปใช้ได้ถ้าถ้าน้องๆที่จบมาใหม่ๆเนาะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคนที่ไปบรรจุเป็นข้าราชการแบบนี้เนาะเขาก็ สามารถที่จะเอาไปหนึ่ง ปรับ ขั้นเงินเดือนนะครับปรับขั้นเงินเดือนจากระดับปริญญาตรีเป็นระดับ ระดับปริญญาโทได้ นะครับก็จะ ขยับขั้นเงินเดือนขึ้นไปอีก นิดนึงนะครับนะ
อืม โอ้อันนี้คือดีเลย
ครับ ประการที่สองก็คือได้ปรับ วุฒิการศึกษานะครับปรับวุฒิการศึกษาจากระดับปริญญาตรีตอนที่เข้ามาบรรจุใหม่ๆก็จะปรับเป็นระดับปริญญาโทนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ นอกจากนี้การนำไปใช้ประโยชน์ท่านใดที่เรียนตรงสาขาท่านก็จะเอาไปใช้ได้ตรงเช่นเช่นพวก
อืมอืม
ข้าราชการครูแบบนี้หรือว่าข้าราชการหน่วยงานอื่นก็เอาไปใช้ได้เช่นกันนะครับมีมีหลากหลายสาขามากนะครับที่ทางมหาลัย
ค่ะ
เขาเปิดสอนนะครับไม่ว่า จะเป็นเรื่องของธุรกิจ หรือว่าเรื่องของการปกครอง การบริหารองค์กรบริหาร หน่วยงานทางการศึกษาต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีให้เลือกเรียนเยอะแยะมากมายนะครับ
อ๋อ
ไปจนถึงระดับปริญญาเอกนะครับ ที่สถาบันแห่งนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ
อืมแล้วสมมุติว่าสาขาเอ่อเอ่อการทำงานเนาะหลายหลายท่านตอนนี้ได้ยึดอาชีพยูทูบเบอร์แบบเนี้ยเป็นอาชีพอาจารย์น่าจะมีประโยชน์ได้เยอะไหมสำหรับการทำอาชีพยูทูบเบอร์
ครับ ครับ เยอะเยอะครับมีประโยชน์เยอะเพราะว่า สาสาขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไอทีในยุคปัจจุบันนี้เนาะทางทางมหาลัยก็เปิดสอนซึ่ง ก็จะได้ รับได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะครับเทคนิคใหม่ๆที่จะสามารถนำเอาไปใช้ในการ ทำงานของท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสื่อสารพวกเทคโนโลยี
อืม อืม
อย่างอย่างยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ชอบ ขายสินค้าออนไลน์พวกนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปไป
เออใช่เนาะ
อ่าเสริมประสบการณ์เสริมความรู้ยิงโฆษณาได้นะครับ
เพราะว่า เอ่อใช่อาจารย์เพราะเพราะว่าไอ้ส่วนมากแล้วบางทีเราก็สามารถติดต่อกับพี่น้องต่างประเทศใช่ไหมคะประเทศต่างๆนี้อู้แสดงว่า
ใช่ใช่ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับ
มีประโยชน์มากครับเดี๋ยวนี้มีประโยชน์มาก
ชีวิตการดำรงชีวิตเนาะอาจารย์
ครับก็อยากจะให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้อ่ามาเรียนเพิ่มเติม อ่าตรงนี้นะครับอ่าท่านท่านสามารถที่จะเรียนทางออนไลน์ก็ได้นะครับอ่าปัจจุบันนี้แล้วก็ไปสอบในมหาลัยอ่าซึ่งก็จะมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับเมื่อจบออกมาแล้วนะครับ
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เรา
ดี
เปิดเปิดโลกกว้างเพราะว่าเราติดต่อกับต่างชาติเยอะนะครับเดี๋ยวนี้เยอะ
ค่ะดีใจภูมิใจมากๆในฐานะที่เป็นเป็นพี่ขออนุญาตนะอาจารย์เป็นพี่สาวของอาจารย์วีรพันธ์นะคะป้าเปียกก็มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจกับน้องเป็นอย่างยิ่งนะคะในการที่จบปโทแล้วแล้วก็เอกภาษาอังกฤษ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ซึ่งยากมากๆเลยค่ะแต่แต่ไอขอเว้าหนาจักหน่อยเด้อเก่งมากๆนะคะท่านนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากค่ะท่านอาจารย์วีรพันธ์ย่องเจ้าของ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> แล้วทีนี้ก็ถามเป็นคำถามพิเศษเหมือนกับว่าเล่นๆเท่านั้นเองอาจารย์แล้วคนที่จบไม่ใช่เอกภาษาอังกฤษมาปตรีแล้วคะอย่างเช่นเอกภาษาไทยแบบนี้มันเรียนมันจะยากมากขนาดไหนเนาะวันนี้
ครับ ก็ <coughs> ก็อาจจะจะทำการบ้านเยอะกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ว่าเหมือนเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าถ้าถ้าใจรักก็คือ
เอ๊ะ ได้ใช่ไหม
อ่า แน่นอนครับประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
อืม นี่แหละเพราะว่าเพราะว่าป้าเปียกจบเอกภาษาไทยแต่อยากเรียนภาษาอังกฤษนะคะทุกท่านถามเผื่อคนอื่นๆด้วยถามสำหรับตัวเองด้วยแต่ไม่จะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะว่าป้าเปียกก็ยังไม่มีโอกาสได้เรียนแน่ๆเพราะว่าทำงานงานก็เยอะเนาะนอกจากทำไม่ทำงานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อ่าเกษียณเกษียณงานตอนนี้เกษียณอายุแต่ว่ายังไม่เกษียณงานนะ
ครับ
ก็เลยถ้าเกษียณงานแล้วก็อาจจะยิ่งเพิ่มอายุขึ้นไปกี่ปีก็ไม่รู้แต่ว่าถามเผื่อไว้เรียนได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับได้
นี่ใจรักนะเนี่ยใจชอบขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ขอบคุณที่ให้
ครับผมขอบคุณครับ
ข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเป็นอย่างยิ่งเลยเหมาะสำหรับที่จะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังในช่อง YouTube ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะคะ
ครับยินดีครับ
ลงช่อง YouTube ค่ะอาจารย์เป็นประโยชน์มากๆสำหรับทุกคำตอบที่อาจารย์ให้มาสำหรับทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับทุกคนโดยคิดว่านะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกก็ได้เอ่อเอ่อขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์วีรพันธ์นะคะซึ่งท่านก็มารับปริญญาโทนะคะในสาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษซึ่งก็ก็จะจบยากมากเท่าที่ป้าเอ่อได้ยินข่าวเล่าลือแต่สำหรับท่านอาจารย์วีรพันธ์นี้ต้องขอเรียนให้ทราบว่าท่านเป็นเด็กเรียนนะคะเรียนเก่งมาตั้งแต่ประถมมัธยมจนกระทั่งมหาวิทยาลัยท่านเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆถึงกระนั้นท่านก็ยังบากบั่นฟันฝ่าคือเรียนแล้วก็ได้ได้ อะไรนะ ได้ความรู้นะคะ ได้ความรู้ที่แน่นมากๆ เออ นี่ป้าเปียกใช้ภาษาบ้านๆของป้าก็แล้วกันนะ เรียนแล้วท่านก็แน่นมากๆเลยนะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ อ่า สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทานอาหารกัน เพราะว่าอาหารก็มาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยเด้อ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ